สวัสดีครับ นี่คือรายการเฉพาะกิจ พ่อจ๋ากูอยากตายนะครับ เป็นการ review skill EX ใหม่ที่เข้าเกาหลีวันนี้นะฮะ สำหรับสาย Guardian นะครับ ก็จะเป็น skill ยกโล่นะฮะ ยกโล่ skill กากๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่เฉย ยกดูพอดูภาพนะครับ ดูภาพขยายจอใหญ่ด้วยนะจ๊ะนะครับ กระจายอย่างนี้นะครับ ต้องยืนอยู่เฉยๆเท่านั้นนะฮะ แต่พอเป็น EX แล้วยังไง EX ยังไงดูครับ ปึ้ง ดูเท่กว่าเดิมครับ เดินได้ด้วยนะครับ กระจายชิบหายเลยครับ3เมตรรอบตัวนะฮะ นี่ครับ ระยะกระจาย3เมตรรอบตัวนะครับ สุดยอด ก็เดินถึกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียนดู วิธีการเรียน ยากสัตว์ครับผม วิธีการเรียนคือต้องเอาไอ้สมุดเนี่ยทั้งหมด ตาบาปนะครับ ทั้งหมดนี้5ชิ้น ไป craft นะครับ craft ยังไง ก็กด craft ดูเลย หรือว่าที่ร้าน blacksmith เนี่ยหัวข้อสุดท้ายนะฮะ นี่ครับ EX skill อ่ะ skill EX นี่เป็น skill ใหม่นะครับที่ อีพวกตัวเรียน skill ทั้งหลายนะครับ ไม่สามารถให้เราเรียนได้นะฮะเนื่องจากว่าเขาความสามารถไม่ถึงนะฮะถ้าเราอยากเรียนเราต้องทำ EX ขึ้นมานะครับ นี่ครับ skill EX ของ Guardian นะฮะต้องทำการ craft โดยหาไอ้5ชิ้นเนี้ยมาประกอบกันทั้งหมด10ชิ้น มา craft ให้เป็น skill เป็นสมุด skill และเรียนมันนะฮะ หาจากไหนนะครับผม หาจากไหนหาจาก Dark Rare ขั้น3หรือว่า Dark Rare 60 นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Dark Rare 60 ก็มีความยากอย่างยิ่งยวดนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ review Dark Rare 60 ให้ดูทีหลังละกันนะ สำหรับใครที่จบ Dark Rare ก็จบทีนึงก็จะได้ประมาณ 2-3 เล่มนะฮะ ถ้าโชคดีลง 5 รอบแล้วได้ไม่ซ้ำกันอย่างละ 2 เล่มเลยก็ทำได้เลยนะฮะ ถ้าโชคร้ายก็คือ ได้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนี้ กว่าจะได้ครบก็เยอะก็นานอ่ะ ไปเสียตังค์ซื้อเอาดีกว่า ซึ่งไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ได้ลงหรอก ผมไปซื้อมานะ บอกทำไมนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนให้ดูกันสดๆเลยแล้วกัน ยังไง นะครับ ทำสมุด skill ขึ้นมาทำขึ้นมานะครับ เอาไอสัตว์หายโอ้โยเย่แย่แย่แย่ชีวิตแม่งแย่อยากตายอ๋อไม่ใช่ นะครับนี่ครับ ทำมันขึ้นมา make เอาไอ้เหี้ย make ไงเนี่ยเอาแย่ว่ะ อ๋อ ต้องไปทำที่นี่ อ๋อ มันดูเฉยๆอ๋อ กูนี่แย่ว่ะ อ๋อกดผิดกดถูกนะครับ เลือกข้อ3ทำมันขึ้นมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับ ex skill พร้อมยังครับ ทำมันมา 100% 100% ถ้าแตกก็เหี้ยนะครับ ทำปุ๊บ อย่าไปแคร์ครับ skill 50 skill 55หรือว่า55ทำไมครับ ใช้ SP ในการอัพศูนย์ก็คือไม่เสีย SP ในการอัพนะฮะ เพียงแต่ว่าคุณต้องทำสมุด skill ขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่ารอช้าครับ ได้มาแล้วครับสมุด skill EX Guardian นะครับผม อย่ารอช้าครับ กดเรียนแม่งเลย เรียบร้อยนะฮะ ยังไงครับอ๋อไม่ต้องครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวไปใช้ให้ดูใน PP หรืออะไรก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันอีกรอบ
ฮะ
สวัสดีครับ ก็พบกันในห้อง PP นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลอง skill นะครับ สำหรับไอ้ striker คนนี้ก็เป็นคุณฟรีดอมนั่นเองนะฮะ คุณฟรีดอมทักทายเพื่อนๆนะครับผม
เจ้าประจำฮะ
คุยครับ นะครับ คุณฟรีดอมก็เป็น
โอ้
Crusader นะฮะ หรือว่า Crusader แล้วกูจะหรือว่าทำไมนะฮะ ก็เป็น Crusader ที่มี skill EX ใหม่ก็คือ skill ค้อนบินนั่นเองนะฮะ ส่วนผมก็เป็น skill เดินไถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า2 skill นี้ ข้อดีข้อเสียยังไง แตกต่างกันยังไง กูว่าไอ้ค้อนบินมึงมีแต่ข้อดีไอ้ห่า
มัน ก็นะ ก็แรงดีนะ และแรงกว่า skill 50ด้วยสำหรับมอนตัวเล็ก
แรงกว่าเลยนะ
แรงกว่า Thor Hammer
แรงกว่า
แต่ถ้าเป็นมอนตัวใหญ่ Thor Hammer จะโดนหลายฮิตแล้วก็จะแรงกว่า skill นี้
ของกูต้องรอ60วินะ
แล้วไกลกว่า
มา
อันนี้ต้องรอนาทีหนึ่ง
ช่วงเวลากันวอรอมันกัน60วิงั้นเดี๋ยวตัดฉาก เรียบร้อยนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะมึงค้อนบินมาก่อนเลยครับผม
เอาค้อนก่อนเหรอ
ค้อนบินก่อนเลย
ได้ได้อาบัฟ
ฟันมา เย็ดยังไง แรงกว่าก็เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะไม่ทะลุนี่ใช่ไหมโดนแล้วแปะเลย
ไม่ทะลุไม่ทะลุมันโดนฮิตเดียวไงถึงบอกว่า
2 ฮิตไม่ใช่ฮิตเดียว 2ฮิต
มันจะแรงกว่า skill 50ถ้าโดนฮิตเดียวอ่ะ
ไหนฟันเรื่อยๆดิรัวๆรัวๆ
แล้วจะถอยทำไมฮะ
กูว่ามันจะเหี้ยมากนะครับถ้าอะโคแบทบัฟไวแล้วมึงฟัน
อืม
ไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวขอดูของกูบ้างว่ามันจะกระโดดได้หรือเปล่า
อ่าอ่า อู้อุ้ยอุ้ยสะท้อนแรงมากสองฮิตด้วย
เฮ้ย
สะท้อนสองฮิตอ่ะ
ตีสัตว์ตีมาตีมาตีกูมา
โอ้โห
ตีกูมา
โอ้โห สะท้อนสองฮิตอ่ะ
เฮ้ย กระโดดมาได้เหมือนเดิมแต่ว่า ปรับให้ได้ว่าจะเดินหรือว่าจะอะไร
เหรอ
คือก็เหมือนเป็น skill toggle อะว่า
อืม
คือถ้ากดปุ๊บกด spacebar ปุ๊บก็ ทำอะไรได้เหมือนเดิมแต่ว่ากระโดดไม่ได้ แล้วก็ถ้ากด
อืม
spacebar ตั้งโล่ก็กดเดินได้เลย
อืม
รออีก1 นาที
โอ้โห
ระหว่างรอ ฟาดปากกันไหมฟาดปากกันไหม
มีเด็กอยากดูคลิปพีพีพอดีเลย แต่ถ้าทาง
มา
ของมึงจะเจ๋งกว่าของกูนะไอ้สะท้อนเนี่ย
มึงปาค้อนมา มึงปาค้อนมา
เดี๋ยวอ๋อ คือถ้าโอ้โห
ปาค้อน
เจ็บเองนะเนี่ย
มึงปาค้อน
โดนสะท้อนเป็นหมื่นนะเนี่ย คือเข้าใจไหมเนี่ยโดนฮิตละเกือบพันสองฮิตอะ
ปาค้อน ไอ้เหี้ยแม่งก็ดีเหมือนกันวะ
ต่อการตีหนึ่งครั้งอะ
ตอนแรกกูนึกว่าจะกาก นะครับ เอาหมดแล้วไอ้สัตว์ทำอะไรไม่ได้
ปลาต่อปลาค้อนต่อ
ค้อนมึงบัฟ120วิอ่ะมึงก็ได้เปรียบดีพี่ ไหนมึงลองฟันธรรมดาดิ เอ๊ะเดี๋ยวฟันธรรมดาดิขอดูใกล้ๆก่อน อ๋อมึงมีข้อเสียตรงที่ว่าค้อนมึงยิงไกลได้ก็จริงแต่ว่าค้อนมึงจะไม่เป็นอย่างไม่อยู่กับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย คือแบบมันยิงไกลได้ก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ใหญ่
อืม
ช็อตสุดท้ายเห็นปะใหญ่ไหม แต่ว่ามันก็ได้เปรียบนะมันยิงไกลอ่ะ มาอีกดอก
โอ้5,000
พร้อมยัง
ตาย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 กูตาย
<laughs> เคาน์เตอร์ได้ด้วยปัง
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระจุก อ้าวแล้วปลดโล่ทำไมฮะ อุ้ย
ตายดิสัตว์
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ก็สรุปสำหรับ skill ปาค้อนของ Crusader ก็ ลงดันเป็นไงวะ ต้องโชว์ลงดันไหมเนี่ย
ลงดันแรงมาก ลงดันแรงมาก
ลงดันกูก็ไม่ได้ใช้เลยไอ้เหี้ย
อืม
คือกูจะเดินเดินไถๆไปนะก็
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าในข้างใน PP มันกี่วิวะ17วิเหรอนอก PP 24วิสมควรอัพเพิ่มไหม skill นี้
อืมแต่ตราบใดคือจุดอ่อนมันก็ยังกระโดดไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ใช่
ถ้าไอ้พวกด่านที่มีปัญหาที่ว่าต้องกระโดดก็จะซวยเนี่ย ถ้าอัพเกินถ้าอัพเยอะไปอ่ะ
ก็สรุปสั้นๆแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวอาจจะไปลงดันโชว์แล้วกันนะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคมาพบกันในดันอีกแล้วนะครับก็เราจะลงสบิลัสเฮลแล้วกันเพราะว่านับจากดูแล้ว monster เยอะที่สุดนะ ไม่ได้จะมาหลอกแดกมานะ มาลองดู damage ว่ายังไงนะครับ ไหนฟาดดิ
อ้าวค้อนค้อนค้อน
อุ้ย30,000เลย
บอกแล้วมันแรงมาก
มึงฟันดอกก็30,000นะ แต่ damage มึงเยอะอยู่นี่ damage มึงเท่าไหร่
นะ อ่า 10,500
ก็สมควรหรอก
กับธาตุแสงอีก66%ก็คือประมาณ17,000 นั่นแหละ
มาสิเฮีย มาดิ
มันไม่ตีมันไม่ตีเอ้ยไม่ตี เอาไอ้ตีไม่โดน
ตีว่าวตีว่าวทำพ่อมึงเหรอ
เอา
ว่าวทำพ่อมึงเหรอ ไอสัตว์ Crusader เป็นสายยิงไกลชัดๆอ่ะ
เฮ้ย เปิด ฝากนิดนึงนะครับ กล่องเปิดได้ทุกกล่องครับ
อย่างโง่
ไอ้ความเชื่อที่ว่าห้ามเปิดกล่องแล้วจะได้ของดีนี่ควายชัดๆครับ
ไปกินขี้ไป
ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อของเกียนไทยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนไอ้โอ้โห
เอา เอ๊ะเดี๋ยวลากรอก็ได้เดี๋ยวลากรอก็ได้ ยิ้ว
จัดง่าวมึงเนี่ย
อุ้ยกิ้งกิ้ง
กูจะ ตั้งโล่ ต้อง
ไอเนี่ยลากรวมให้แล้ว อ่ะ
โอ้โหต้องตรงไม่ต้องตีแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะท้อนแป๊บเดียวม่อนหมดไอ้บ้า
อะไร
สะท้อนแรงไปไหน
มันก็ไม่แรงนะแต่มันแค่สะท้อน
เออแต่มันรัวไง มันรัวแป๊บเดียวโหเมื่อกี้เห็นป่ะที่รวมๆอยู่หายเป็นแถบเลยอะ
ไถ ไถไถกูไถ ไถกัดมากัดมา
จากมุมมองกูนี่ชัดมากอะ
กูไถกูไถ กูไถ
เมื่อกี้เห็นเลยอะโดนตีน้ำมันหายไปเป็นแถบเลยอะ
ไอ้เหี้ยก็เซอร์บิลัสมันก็กากไงวะ รู้สึกว่าจะสะท้อนจากเดิมฮิตเดียวกลายเป็น2ฮิตว่ะ double
ใช่ใช่สองฮิตสองฮิตเมื่อกี้ในพีพีก็โดนสองฮิต
มันก็ไม่แรงหรอกเพราะว่า magic damage ก็ไม่ได้เยอะ เท่าไหร่เอง 5,000
นะส่งค้อนตีไปนะฮะเราตัวเรายืนอยู่ตรงนี้แหละ
มึงกลายเป็นสายยิงไกลไปแล้วสายแลนไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่มารี damage ไรสัตว์
ฮะ ไม่ใช่อยู่แล้วหนูมารีมีลูกแมวเหมียวอะ อ๋อ
ฟันเดี๋ยววะ
เอาเราไม่ตั้งโล่ล่ะ
ฮะกูกิ้งอยู่ ตั้งแล้วมันกิ้งอะครับ กิ้งอยู่นะ ฟันไปดิ
ตายแล้ว
มันกระจายได้สุดตีนมากกว่า
แล้วก็มี3
ชอบ
เมตรอะ3 เมตรนะเว้ยไม่ใช่ขี้ๆนะ
3 เมตรก็เต็มจอพอดีอะ
อืม
โหอย่างนี้ไอ้พวก เอลงเอ
เกือบเท่ารัศมีของไอ้น้ำแข็งซี dragon อ่ะ ไอ้นั่นประมาณ5 เมตรได้มั้ง
ลงเอเลขี่ไม้กวาดนี่แบบตั้งโล่ทีแม่งโดนกระจายกันเต็มที่อ่ะ
ห้องนี้เชิญตามสบาย
โหห้องนี้ชอบเลยอ่ะมาเยอะหลังๆมาเยอะตอนแรกมาน้อยตอนแรกข้าไปเถอะ
ฮะ90,000ไอฮิตสุดท้ายอ่ะที่เป็นเหวี่ยงค้อนใหญ่ๆไปอะเออก็ยังแรงอยู่เดิมนะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้90,000อ่ะ
โกงไอสัตว์กูรีอาชีพเลยปะ มีใบรีอาชีพนะเว้ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรารัก guardian
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามึงเรียนอาชีพแล้วมึงต้องเรียน skill ใหม่มึงทำไง
ฮะ ก็มีใบรี skill one ไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กับ skill EX เนี่ย ถ้ามึงต้องทำหนังสือ
อ๋อ
skill ใหม่
ทำแม่งแล้ว ทำเหี้ย
งานเข้า
กูเดินถ่ายเงี้ยแหละสบายใจแล้ว อยู่เฉยๆก็สบายแล้ว ไม่ต้อง <laughs> ทำอะไรอยู่เฉยๆพอแล้ว พอเก็บโล่ได้พอใจก็ กางโล่แม่งจบไป มีแต่โล่ชีวิตนี้มีแต่โล่ มึงฟันแรงนะไอ้สัตว์
อ๋อเหลือตัวหนึ่งโอ้ <laughs> ไม่ต้องวิ่งไปใกล้ๆละ
สบายนะมึง คุณจะสบายไปไหนครับ
เออสบายใจครับ ทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไปครับ
รู้แล้วเว้ยไอ้ด้อม skill EX อ่ะมี4 skill มึงเห็นลูกมึงเห็น
อืม
มึงดูกดดู skill ดิ
รู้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 
ลูกศรมัน
คือมันเรียงต่อใช่ไหม
ยิงตรงยาวมาแล้ว active อ่ะมี4 skill ส่วนไอ้2 skill ด้านขวาคือเหี้ยอะไร active มีข้างล่างอีกนี่หว่า
อืม active มีต่อ skill 50อันหนึ่ง
ถูกต้องนะครับ
เอา เอาสะท้อนไป จะตายตายก็บอกนะ
ไม่ตายหรอก สะท้อนเบาจะตายไม่ได้แรงนะครับ
อ่ะให้กูฆ่าเลยไหม
รอแต่สะท้อนก็ไม่ต้องฆ่าเลยว่ากูฆ่าแล้ว
<laughs>
400,000เลยเหรอครับ
โอ้ยจิบจิบฮะ อันนี้ damage เบี่ยงเบานะฮะ
มาเซอร์วิลัสกี่วิ วิเดียว
ฮะ ขอทีเดียวได้ไหม
บ้าวะ
<laughs> เดี๋ยวอวตารตีไปหน่อย
มันน่าจะสะท้อนแบบกดคลิกเอานะ
อืม
<laughs> ไม่ได้วะมันไม่ได้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
โดนเป่าไงอย่ารีบดิวะขอกู ฟิตได้ไหม
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
โอ๊ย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  ตกใจ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย ยิงมาเออ เย้เย้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย้
เอ้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยแหละ
เย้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  เย้ เออสนุกเนาะ เย้ปีนหมา นะครับก็สำหรับ skill สะท้อนของ Guardian ก็สบายใจขึ้นนะสะท้อนกระจาย ส่วนใน PP ก็ เดินสะท้อนอ่ะเดินเข้าไปกลางวงอ่ะ
ก็แรงนะเมื่อกี้แรงนะ แรง
ก็แรงอยู่นะทีละ 2-3 พันอ่ะ
แรงมากอ่ะ
ส่วน skill ค้อนปอแปะของ Crusader ก็ถือในดันถือว่าแรงมากนะนอกดันก็ยัง
อืม
เบาๆของเดิมแต่ก็
เฮ้ย <laughs> มาได้ทำไมหูเซ็ตเนี่ย
ได้เต็มที่เลยนะครับก็จบสายคลินิกนะจ๊ะ จุ๊บๆ